คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ อัปเดตข้อความจากหัวใจใครคนนั้นถึงคุณเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ขอโทษมาเลยประโยคแรก <laughs> I'm thinking about how I should apologize to you. กำลังคิดอยู่ เกาหัวแกรกๆว่าจะขอโทษคุณยังไงดี ทำไมเปิดมาใบแรกก็ขอโทษกันเลย หรืออาจจะมีแบบโมเมนต์ที่ไม่น่ารักหรือเปล่า แต่เอาจริงเนาะในแต่ละคู่ก็จะแบบมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างใช่ไหมคะ ก็อันนี้อาจจะยังมีประเด็นอยู่ แล้วก็แบบคิดว่าจะขอโทษยังไง หรืออีกในเหนือคือ เวลาอยู่ในโหมดที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยเขาอาจจะแบบคิดก่อนว่าจะขอโทษคุณยังไงแล้วค่อยเข้าหาอาจก็เลยบางครั้งอาจจะช้านิดหนึ่งเนาะนะคะ It all comes down to timing เขาบอกว่า ถ้าถึงเวลาที่มันจะใช่ ถึงเวลาที่มันเหมาะสมมันก็จะใช่อาจจะเป็นว่าตอนนี้เวลาของคุณกับเขามันอาจจะยังไม่แมทช์กัน เช่น เขาอาจจะยังต้องมีเรื่องราวที่ต้องจัดการอยู่ ตัวคุณเองก็เช่นกันนะคะ เขาอยากให้คุณเเข้าใจเขาในประเด็นนี้เนาะว่า เขายังเชื่อในความสัมพันธ์นี้นะ ถึงเวลาถ้ามันจะใช่ มันจะมาเองรอหน่อยได้ไหมนะคะ แต่ก็กลัวสูญเสีย Time is ticking. I feel like I am losing you. As time goes on, yet I feel frozen in time. นะคะเขาบอกว่ารู้สึกเวลามันกำลังเต้น ติ๊กตอก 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 นะคะ เหมือนเขากำลังจะเสียคุณไปอ่ะ แค่คิดว่าจะเสียคุณไปเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกขนลุกซู่ อากาศหนาวเหรอ ไม่หรอก ร้อนจะตาย ทุกวันนี้ทำงานจ่ายค่าไฟอ่ะบ่น เป็นผู้หญิงที่มีค่า ค่าไฟนี่หนักเลยนะ I'm scared of losing you นะคะ แต่ก็กลัวนะ ที่จะสูญเสียคุณกลัว กลัวมากๆนะคะA lot of signs are pointing to you lately. เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบหันไปเจออะไร หันไปเห็นอะไร หรือได้ยินเพลงอะไรก็แบบดึงให้ใจเขาน่ะคิดถึงคุณ You are my dream lover. You are the person of my dreams. I dream of you all the time. นะเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนคนรัก คนในฝัน คนที่เขาฝันว่าวาดไว้ว่าจะมีในชีวิตนะคะก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็อาจจะคิดถึงคุณฝันถึงคุณเสมออย่าให้เป็นแค่ฝันแล้วกัน <laughs> นะคะ ในชีวิตจริงโผล่มาด้วย Darling, thank you for coming into my life. ที่รัก ขอบคุณนะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน บางคนก็รู้สึกขอบคุณในวันที่สายไปนะอีตอนอยู่ไม่เห็นหรอก บางคน I was reminded of your scent recently. จมูกดีใช่เขารู้สึกเหมือนเขาได้กลิ่น ได้ในหนึ่ง นึกถึงกลิ่นนะคะ หอมๆจากตัวคุณนะคะ กลิ่นน้ำหอม กลิ่นแป้ง กลิ่นโคโลนนะคะ แล้วแบบอยากได้สัมผัสกลิ่นนั้นอีกครั้งหรือสูดนะคะ ความหอมจากตัวคุณอีกครั้งเนาะ Inner wounds นะคะ I'm working on myself and I'm trying my best ก็อาจจะมีแบบบาดแผลอะไรบางอย่างในใจเขากำลังพยายาม heal ตัวเองเยียวยาตัวเองอะค่ะ อยู่นะคะเขารู้ว่าถ้าเขายังไม่สามารถ heal ตัวเองได้100%เขาอาจจะแบบมาผลักภาระทางความรู้สึกให้กับคุณอีกอะโดยอารมณ์ที่ไม่เสถียรของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I never delete our pictures and videos เขาบอกว่าเขาไม่เคยลบรูปนะคะและวิดีโอที่คุณถ่ายร่วมกันเลย คุณอาจจะเคยถ่ายด้วยกันส่งให้กันอะไรก็ตามแต่ไม่เคยลบยังเก็บ หรือไม่งั้นก็คงจะไปหาดูตามแพลตฟอร์มต่างๆของคุณ You are special to me even though I told you otherwise. เขาบอกว่าคุณน่ะพิเศษกับเขามากเลยนะ ถึงแม้เขาจะพูดกับคุณแบบ ไม่ได้พูดอย่างนั้นก็ตามหรือแบบแสดงไม่เหมือนที่รู้สึกอ่ะ My vision is clouded. I can't see straight. เขาบอกตอนนี้เขาก็ยังมึนๆงงๆอยู่นะคะเขาไม่รู้จริงว่าเขาควรจะทำยังไงดีอ่ะไม่รู้ก็ไม่รู้ค่ะ ปล่อยให้ไม่รู้ต่อไปนะคะ ใช้ชีวิตของตัวเองไปเนาะนะคะ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน มีความสุขกับการหาค่าไฟ อันนี้บอกตัวเองนะ ไม่ได้บ่นนะ ไม่ได้บ่น